สวัสดีค่ะพบกับช่อง Yaitong Channel ค่ะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไปเก็บมันเทศค่ะ เพราะว่ายายไม่ได้ปลูกลงแปลงยายก็เลยจะพาทุกคนไปเก็บมันเทศเพราะว่ายายปลูกใส่เข่งไว้ค่ะ ยายก็จะเอามีดไปตัดเถาวัลย์ก่อน ไปตัดเถาวัลย์ออกก่อนเนาะ แล้วยายก็จะคว่ำเข่ง ใส่กระมังเอาดินใส่กระมังไว้ตากแดดไว้เราก็จะได้ผสมดินปลูกอีกถ้ามันมีหัวนะ ถ้ามันมีหัวยายก็จะปลูกอีกค่ะ ไปลุ้นกันค่ะ ว่ามันเทศของยายจะมีหัวไหมเอ่ย ไปลุ้นไปลุ้น ตื่นเต้นแล้วสิ ไปลุ้นกันค่ะ นี่ก็คือมันเทศของยายค่ะ ยายปลูกใส่เข่งไว้ค่ะ มาลุ้นกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก่อนอื่นยายก็จะตัด เถาวัลย์ออกก่อนนะคะ แล้วยายก็จะเอาไปปลูก รื้อออกก่อนค่ะ ตัดก่อน เรียบร้อย ลุ้นกันลุ้นกันโอ๊ยตาย เข่งเราหัก โอ้ อุ้ยมันโผล่ อะไรวิ่งปื๊ดปื๊ดปัดปัด หัวมันโผล่ออกมา ดู หัวมันโผล่ออกมาเลยค่ะ ได้ไหมเอ่ย สุดยอดไหมคะ โอ้ดูสิคะ ไม่เห็นหรอคะ เห็นไหม มันยายสำเร็จแล้วนะ มันใส่ตะกร้า FC ของยายมาเอามันไปกินนะคะ ว้าว สุดยอดเลย มันค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวยายก็จะปลูกใส่เข่งอีกค่ะ ขุดเข่งเดียวนะเนี่ย ว้าวสุดยอดสุดยอด มีอีกไหมคะ เห็นไหมดินเราก็ไม่ต้องทิ้งค่ะ ยายก็จะเอาไปตากแดด แล้วก็ผสมอีกนะคะ หัวนี้มันติดอยู่ตรงเข่งเนี่ย มันทะลุออกมาเลย จึ๊บออกมา ไม่ยอมออกเลยค่ะ ชื่อ ทำยังไงดี ไม่ยอมออก ว้าว เห็นไหมเอ่ย ดูสิคะมีแต่หัวใหญ่ๆ ดีใจมากเลยค่ะ กระถางเดียวเต็มตะกร้าเลยค่ะ ทำอะไรดีเอ่ยจะนึ่งหรือต้ม หรือว่าจะทำหวาน ยายไม่กินหรอกค่ะหวาน ทำใส่กะทิยายไม่กินค่ะ ยายจะไปเผา สุดยอดจัง โอ้โหดีมากเลยค่ะปลูกใส่เข่ง กระถางต้นไม้ยายก็เอามาปลูกนะคะ เดี๋ยวยายจะลองคว่ำกระถางดูนะคะว่ามันจะมีหัวมันอยู่ในเข่งหรือเปล่านะคะทุกคน นะคะ เดี๋ยวยายลองคว่ำดูนะคะ ว่าอยู่ในกระถางจะได้ มันจะมีหัวไหมคะ คว่ำกระถางค่ะ ว้าว อยู่ในกระถางก็มีหัวค่ะ ดูสิคะ เนี่ย ถ้าใครไม่มีพื้นที่ปลูกลงแปลงนะคะ ปลูกเหมือนยายเลยค่ะ ใส่กระถางต้นไม้แล้วก็ใส่เข่งถ้าใส่เข่งนี้จะมีหัวเยอะ ไหน พื้นที่ไม่มีใส่กระถางได้เลย <coughs> เห็นไหมคะ ไม่ต้องไปปลูกลงแปลงแล้วค่ะ ปลูกมันในกรุงเทพนะคะ อันนี้คือมันเทศนะ เยี่ยมจริงๆสุดยอดดีใจมาก ดีใจจริงๆเลยค่ะ เต็มตะกร้าเลยค่ะ หนึ่งเข่ง หนึ่งเข่งกับหนึ่ง กระถาง เต็มตะกร้าเลยค่ะทุกคน วันนี้ยายพา FC มาขุดมาเก็บมันนะคะไม่ได้ขุดค่ะ มาคว่ำเข่งมาคว่ำกระถาง เดี๋ยวยายก็จะเตรียม ตัดไว้ปลูกนะคะ ไม่รู้เขาตัดอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่ายายเอาพันธุ์มาจากบ้านหลานสาวค่ะ มาจากที่โคราช ตัดอย่างนี้ไหมเอ่ย เสร็จแล้วเราก็จะมัดไว้เก็บไว้ในร่ม นะคะ ดีใจมากเลย นี่ เราก็จะตัดอย่างนี้แหละค่ะ มองเห็นไหมคะ ทำตามยายนะคะ ทุกคน มันก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อค่ะ ปลูกง่ายมากเลย เดี๋ยวยายจะพาผสมนะคะสมดินค่ะ สมดินปลูก มันก็มีอะไรอ่ะ ขุยมะพร้าวแกบดำ ยายจะเน้นขุยมะพร้าวนะคะ ดีใจดีใจ ตัดเป็นไหมคะเนี่ย ตัดพันธุ์มันนะ ต้องหาเข่งมาอีกเนาะ ตัดไม่เป็น อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปเผากันแล้วค่ะ นะยายจะพาเผากินนะ ตามยายไปเลยค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่ยายเอาไว้ ใกล้ๆกับ <coughs> ต้นทุเรียนกระดุมทอง เวลารดน้ำทุเรียนมันก็ได้น้ำไปด้วยค่ะ เก็บมันเทศของเราก็ได้เต็มตะกร้าเลยนะคะ วันนี้ มีแต่หัวใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อยากจะชวนทุกคนมาปลูกนะคะ ปลูกแล้วชื่นเห็นแล้วชื่นใจ ดีใจมากเลยค่ะ เอ้ยหล่น คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ในการ <coughs> เก็บมันเทศของยายค่ะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เยอะแล้ว ดีใจ ภูมิใจเสนอ มันเต็มตะกร้า ยายลองเผาหัวหนึ่งค่ะ กินแล้วหวานมากเลยค่ะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ มันที่เราเก็บมาใหม่ๆ แล้วเอามาเผานะคะ อร่อยค่ะ มากินกับยายนะคะ